คุณทราบหรือไม่ว่าในการล้างรถหนึ่งคัน เราได้สร้างมลภาวะเข้าสู่สิ่งแวดล้อมสูงเท่าใด จากสถิติโดยทั่วไปแล้ว เราใช้ปริมาณน้ำทั้งหมดสูงถึง ห้าสิบสี่ แกลลอนต่อคัน หรือราว สองร้อยสี่ ลิตรต่อคัน ในการล้างรถขนาดเล็ก กลาง หนึ่งคัน ซึ่งไม่นับรวมกับปริมาณสารเคมี และอัตราการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์ทั้งหมด ในปัจจุบันประเทศของเรามีจำนวนรถจดทะเบียนสะสมประเภทรถยนต์ทั้งสิ้น สามสิบสี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คัน โดยมีรถยนต์จดทะเบียนในกรุงเทพมหานครสูงถึง แปดล้านหนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า คัน ข้อมูลจากกรมขนส่งทางบกณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากผลสำรวจคนส่วนใหญ่จะล้างรถเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ซึ่งคำนวณได้ว่าใน หนึ่ง เดือนเราใช้น้ำในการทำความสะอาดรถยนต์สูงถึง เจ็ดพัน ล้าน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านลิตรต่อเดือน สำหรับชาวกรุงเทพมหานคร เราใช้น้ำสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ลิตร นอกจากนี้ในการล้างรถด้วยศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานหนึ่งคัน เรายังต้องสูญเสียทรัพยากรมากมาย ด้วยขั้นตอนในการทำความสะอาดที่ต้องอาศัยขั้นตอนมากมาย ทั้งสารเคมีที่ใช้ชาล้าง ซึ่งก่อให้เกิดน้ำเสียและสูญเสียค่าบำบัดน้ำเสีย จำนวนแรงงานที่ต้องใช้เฉลี่ย สามถึงห้า คนต่อคัน เวลาที่ใช้เฉลี่ยสูงถึง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ค่าใช้ไฟฟ้าสำหรับการใช้อุปกรณ์อาทิ ปั๊มน้ำ ปั๊มลม ซึ่งส่งผลให้ค่าใช้จ่ายเวลาการลงทุน รวมไปถึงอัตราการทำลายสิ่งแวดล้อมสูงโดยไม่จำเป็น ด้วยนวัตกรรมใหม่จาก Prosteam ผู้นำด้านการทำความสะอาดด้วยระบบไอน้ำครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทย จึงเปิดตัวนวัตกรรมการล้างรถไอน้ำ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถประหยัดต้นทุน ค่าใช้จ่าย รวมไปถึงไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทิ้งเสียเข้าสู่สิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ Prosteam ปราศจากการใช้สารเคมีและขัดถูด้วยฟองน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Prosteam ใช้น้ำหนึ่งแกลลอนต่อการล้างรถขนาดเล็กหนึ่งคัน Prosteam ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำทิ้งเสียที่เกิดจากการใช้สารเคมี Prosteam ช่วยประหยัดแรงงานในการทำความสะอาดลดลงเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง คนต่อคัน Prosteam ลดขั้นตอนการล้างรถที่ยุ่งยากเหลือเพียง สอง ขั้นตอน Prosteam ช่วยให้คุณล้างรถที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องสร้างพื้นที่เลนแห้งเลนเปียกให้ยุ่งยาก และที่สำคัญ Prosteam ล้างรถทั้งคันได้ด้วยอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียว คุณเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่า เทคโนโลยีที่เข้ามาปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำความสะอาดแบบเดิมๆไปโดยสิ้นเชิงเช่นนี้ มีวิธีการทำงานอย่างไร คำถามเริ่มเกิดขึ้นมากมาย ไม่ใช้แชมพูแล้วจะสะอาดจริงเหรอ สีรถที่โดนไอน้ำจะไม่เสียหายเหรอ ไม่เชื่อหรอก น้ำหนึ่งแกลลอนจะล้างสะอาดได้อย่างไร ความร้อนจะทำให้สีด้านหรือเปล่า เรามีคำตอบให้คุณ ไอน้ำจาก Prosteam มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิจะลดหลั่นลงตามระยะห่างของหัวปืนกับพื้นผิวตามสัดส่วนดังภาพ โดยการล้างจะไม่มีการใช้ฟองน้ำและสารเคมีในการขัดถู เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกแม้แต่น้อย เพื่อหลีกเลี่ยงการขูดขีดบนพื้นผิวมากที่สุด ด้วยเหตุนี้การล้างรถด้วยไอน้ำจึงเป็นทางเลือกอันดับหนึ่งของผู้รักรถ และการทำความสะอาดรถระดับซุปเปอร์คาร์ Prosteam สามารถล้างทำความสะอาดได้ทุกส่วนของรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวถัง เครื่องยนต์ ภายใน ช่องแอร์ เครื่องยนต์ Prosteam มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนการล้างเครื่องยนต์ทั่วไป ด้วยพลังไอน้ำและความร้อนในระดับที่เหมาะสม ทำให้เราสามารถทำความสะอาดคราบฝังลึก อาทิคราบน้ำมันออกได้อย่างหมดจด และไอน้ำยังสามารถเข้าสู่พื้นที่ซอกมุมเล็กๆต่างๆ ที่เครื่องมือไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และด้วยปริมาณน้ำที่ไม่มากจนเกินไป ยังทำให้ไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อเครื่องยนต์อีกด้วย Prosteam ทำความสะอาดได้ไม่ว่าจะเป็นคราบยางมะตอย คราบแมลง หรือแม้กระทั่งคราบสีที่เกิดจากการขูดหรือชน ซึ่งไอน้ำนอกจากจะป้องกันการเกิดรอยแล้ว อุณหภูมิที่กระทบพื้นผิวจะเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายต่อสีผิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเม็ดสีให้เปล่งปลั่งยิ่งขึ้นอีกด้วย ซุ้มล้อและล้อแม็กซ์ ไอน้ำสามารถเข้าสู่ซอกซอนที่เข้าถึงได้ยาก และทำความสะอาดพื้นที่ที่กำจัดสิ่งสกปรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้แล้วระบบ Dry Steam สำหรับทำความสะอาดภายในจากตัวเครื่องยังผ่านผลการทดลองจาก Detrun ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วว่า สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทาง Prosteam ได้รับเกียรติจากโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศอาทิ โรงพยาบาลวิภาวดี ในการเข้าไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรครถพยาบาลอีกด้วย ระบบการทำความสะอาด Dry Steam สำหรับภายในจาก Prosteam จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีเด็ก คนชรา ผู้ป่วย หรือสัตว์เลี้ยง เพราะนอกจากฆ่าเชื้อโรคได้แล้ว ยังช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆได้อีกด้วย นอกจากนี้เรายังมีบริการสตรีมช่องแอร์ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้เป็นอย่างยิ่ง เบาะพรม เบาะและพรมที่เลอะคราบต่างๆ อาทิ คราบน้ำ กาแฟ ไม่ใช่ปัญหาของเรา ไอน้ำสามารถชะล้างสิ่งสกปรกออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ในกรณีที่ลูกค้ามีคราบฝังลึกเป็นเวลานาน เรายังมีเทคโนโลยีการซักเบาะพรมด้วยไอน้ำจากเครื่อง Inox หกพัน ซึ่งช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกยิ่งขึ้น นอกจากการทำความสะอาดตัวรถที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพแล้ว Prosteam ยังสามารถทำความสะอาดรถจักรยานยนต์ เรือ เครื่องบิน รวมไปถึงนำเข้าสู่การทำความสะอาดโรงแรม ร้านอาหาร โรงพยาบาล ไปจนถึงการทำความสะอาดระดับอุตสาหกรรมได้อีกด้วย นอกจากศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานแล้ว Prosteam ยังมี Prosteam Mobile Car Wash บริการล้างรถระบบไอน้ำถึงที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราไปทุกที่ที่คุณต้องการ Prosteam Mobile Car Wash มีจุดเด่นอยู่ที่กระบวนการทุกกระบวนการที่คุณได้จากที่ร้าน เรายกไปที่บ้านให้คุณโดยไม่แตกต่าง นอกจากนี้ Prosteam Mobile Car Wash มีระบบน้ำและไฟในตัว โดยไม่ต้องยุ่งยากในการใช้พลังงานจากสถานที่นั้นๆ อีกทั้งยังสามารถล้างที่ใดก็ได้ โดยไม่ต้องก่อให้เกิดความสกปรก หรือน้ำทิ้งเสียในพื้นที่นั้นๆ วิธีการเข้ารับบริการก็แสนง่ายดาย เพียงลูกค้าโทรมาที่ Prosteam Hotline ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า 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 หก เก้า ของเรา เลือกบริการที่ท่านต้องการ แจ้งรายละเอียดกับทางพนักงาน พนักงานจะกระจายงานเข้าสู่สาขาในพื้นที่นั้นๆ และออกให้บริการตามวันและเวลานัดหมายด้วยความสุข นอกจากนี้ลูกค้ายังมีช่องทางการจองคิวผ่านทาง ไลน์ Prosteam หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรสตีมไทยแลนด์ ดอท คอม อีกด้วย ที่ศูนย์บริการ Prosteam ของเราทุกสาขา มีการให้บริการที่ให้มาตรฐานระดับซุปเปอร์คาร์แก่รถของทุกๆท่าน ด้วยคติในการทำงาน เราดูแลรถทุกๆคัน ระดับรถซุปเปอร์คาร์ และเราดูแลรถทุกคันเหมือนรถของเราเอง ไม่ว่ารถของคุณจะเป็นยี่ห้ออะไร ขนาดเท่าไหร่ เราดูแลด้วยนวัตกรรมที่เป็นอันดับหนึ่ง และทุกๆคันจะได้รับการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญด้าน steam ที่ผ่านการฝึกฝนมาโดยเฉพาะ นอกจากนี้ทาง Prosteam มุ่งเน้นการขยายสาขาสู่พื้นที่ทั่วประเทศไทย เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทั่วภูมิภาค ผ่านรูปแบบแฟรนไชส์ ซึ่งผู้ลงทุนจะได้รับการดูแลด้านอุปกรณ์ การ training โดยผู้เชี่ยวชาญ การซ่อมบำรุง และความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติแบบเต็มรูปแบบ รวมไปถึงการดูแลด้านการตลาดตลอดอายุสัญญา ทางบริษัทมีทีมงานให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่ที่ลงทุนต่ำให้ผลกำไรตอบแทนที่สูง เพียงแค่ท่านเข้ามาปรึกษาเรา เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำในทุกๆด้าน ตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อให้ท่านก้าวเข้าสู่การทำธุรกิจด้วยความพร้อมไปกับเรา ในปัจจุบัน Prosteam มีการให้บริการทั้งสิ้น แปด สาขา คือ สำนักงานและศูนย์บริการใหญ่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา บริการซุปเปอร์คาร์ณลานจอดซุปเปอร์คาร์เซ็นทรัลเวิลด์ โปร-สตีมสาขาสวนหลวงรเก้า โปร-สตีมสาขารามอินทรา โปรสตีมสาขาหัวหินเขาตะเกียบ โปรสตีมสาขาภูเก็ต Mobile Car Wash โปรสตีม Wash วี ไอ พี สาขาระยอง โปรสตีมสาขา Khonkean นอกจากนี้เรายังมีตัวแทนจำหน่ายในพื้นภูมิภาคต่างๆ เพื่อให้บริการด้านการขายและการซ่อมบำรุงแก่ลูกค้าในพื้นที่นั้นๆ ด้วยความพร้อมทั้งด้านบริการและการขาย จึงทำให้โปรสตีมก้าวเข้าสู่การเป็นอันดับหนึ่ง ในด้านการทำความสะอาด และดูแลรถยนต์ระดับประเทศ ไปจนถึงในระดับ เอ อี ซี ไม่ว่าจะเป็นลาว พม่า ซึ่งมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว